สุดารัตน์เกยุราพันธ์พี่
เออท่านก็เงียบไปเนาะ
นี่ไงมาแล้วคุณหญิงสุดารัตน์มาเมื่อวานนี้โพสต์ เฟซบุ๊ก จุดยืนของพรรคไทยไทยสร้างไทยบอก
ครับ
อย่าเอาฉันไปรวมกับพวกที่สนับสนุนรัฐบาลจ้ะ คุณหญิง
แล้วยังไงแล้วแล้วท่านโพสต์สั้นๆแค่นี้เหรอ
อย่าอย่างโพสต์ยาวโพสต์ยาวบอกว่า
อ๋อเพราะว่าในพรรคท่านมีหกคน
เป็น
บัญชีรายชื่อหนึ่ง
แล้วไปโหวตให้เขากี่คนหกคนรวดคุณหญิง
หกคน แล้วก็ฟังเหตุผลคุณถากรวันนั้นก็มึนๆนะ เออคุณถากรนี่มาเป็นสสบัญชีรายชื่อเพราะคุณหญิงท่านลาออก
ลาออกใช่
แล้วก็เปิดทางให้ไงเอ้าคุณหญิงท่านว่าไงบ้างเนี่ย
ใช่ คุณหญิงบอกว่าจะขอทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน เพื่อตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้คุณหญิงถามสสยังอ่ะพี่
อ่า อืม
เมื่อสักครู่มีเพื่อนส่งข่าวให้ดิฉันดู
ครับ
ตามข่าวมีปรากฏว่ามีความปรากฏว่าสรวงศ์เทียนทองเลยค่ะพรรคเพื่อไทยเดินหน้าหาพันธมิตรแบบยกพรรคยกกวน
เออ
ทั้งปชปทสทคือไทยสร้างไทยธรรมนัสพรรคเล็กหวังจะมีสามร้อยสิบเก้าเสียงหรือมากกว่าตอนโหวตอุ๊งอิ๊ง ดิฉันและกรรมการบริหารพรรคไทยสร้างไทยยืนยันว่าพรรคไทยสร้างไทยขอทำหน้าที่เป็นแฮชแท็กฝ่ายค้าน เพื่อตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้
อืม ครับ
ดังนั้นในการให้ข่าวจากฝั่งใดก็ตามอย่ามาอ้างชื่อพรรคไทยสร้างไทยไปสนับสนุนรัฐบาลชุดนี้อย่างเด็ดขาด
ครับ
คุณหญิงบอกว่าในการโหวตเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นนายกอ่ะที่มีสสไปโหวตให้หกคนน่ะ ให้กรรมการจริยธรรมดำเนินการเรียกทั้งหกคนมาสอบข้อเท็จจริงแล้วก็เรียกทีละคนนะคะ
ครับ
เพราะก็อยากอำนวยความยุติธรรมให้ทุกคนอย่างเต็มที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสชี้แจงแล้วก็รับฟังเหตุผลของแต่ละคนอย่างเที่ยงตรงซึ่งคนแรกมติเป็นเอกฉันท์มากเลยคือขับออกจากการเป็นสมาชิกไทยสร้างไทย
อืม ครับ
คุณแล้วคุณ
ยโสธร
ใช่ผู้หญิงอ่ะพี่เป็นผู้หญิงอ่ะ
อืมโอ้คนนี้หลายหลายเที่ยวแล้วนี่หลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้ว
หลายหลายดอกแล้วแล้วก็ปิดเสนอขออภัยพี่มันไม่มีอะไรคำไหนจะดีกว่าคำว่าเสนอหน้าอีกแล้วว่าคุณทักษิณอยู่นี่แกไปพี่แกไปอยู่ใกล้กว่าสสพรรคเพื่อไทยอีก
ก็ไปถ่ายรูปก็ชัดเจนนะนะโอ้คือคือดูแล้วอาการมันชัดเจนเพราะว่าในในพรรคไทยสร้างไทยนี่หกคนเนี่ยสามคนเนี่ยคืองูเห่าที่อ่า
เสนอหน้านะพี่เออ ขาประจำ ขาประจำ
หนึ่งในนั้นก็คือยโสธร
อีเจี๊ยบเลียบด่วนไงเลยบอกว่าแทนที่จะอยู่บ้านเลี้ยงไหนบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานสุดท้ายมาเลี้ยงงูเห่าแทน
อืม
<laughs> อ่าแล้วอันนี้เป็นไอ้นี่แล้วล่ะพี่เป็นเป็นแบบว่าคุณหญิงก็พรรณนาไปเรื่อยบอกเป็นนักการเมืองที่ดีเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีคุณไม่คุณหญิงเขาไม่อยากรู้สิ่งที่คุณหญิงพรรณนาเขาอยากรู้ว่าอีกห้าคนคุณหญิงเอาไง
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณหญิงบอกว่าไม่โหวตให้จะเป็นฝ่ายค้านคุณหญิงไม่ได้เป็นสสไงสสคุณหญิงหกคนน่ะ
ผมว่าผมว่าคุณหญิงมามานาทีนี้นะผมว่าท่านก็คงคิดว่า
มาเวนี้ ไม่ได้แล้วล่ะ
ตัดสินใจผิดอะ
อืม
ผิดที่ลาออกแล้วให้คุณถากรเข้าไปคุณถากรก็เป็นอดีตเลขากสทชนะครับ
อืม ใช่
ก็มีบทบาท ในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นคนสำคัญที่มาร่วมงานกับไทยสร้างไทยนะครับแต่ว่าการเมืองอะครับมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เนาะแล้วตอนที่ไปโหวตคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกตอนนั้นหกคนไปเนี่ยไปหมดเลยเราก็งงแล้วฟังเหตุผลคุณถากรเนี่ยเฮ้ยมันก็ฟังไม่ได้ไหมอะเพราะคุณอยู่ฝ่ายค้านแล้วคุณบอกว่าฝ่ายค้านเขาไปเสนอแคนดิเดตเป็นนายกก็เลยไปโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งเขาตรงนี้นี่
ค่ะ ค่ะ นายก
ท่านผู้ชมผมว่าน่าติดตามนะ
ค่ะ
ที่น้องพิมพ์อ่านเนี่ยคืออีกห้าคนที่เหลือเนี่ยเอายังไงนะครับ
เรียกสอบทีละคน
แล้วท่าทีของคุณสรวงศ์เนี่ยผมว่าน่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการพูดถึงไทยสร้างไทย
ใช่
เขามีหกที่แล้วคุณสรวงศ์ก็บอกว่าก็ต้องคุยกับกลุ่มการเมืองนะครับเพื่อที่จะทำให้มีเสถียรภาพมากที่สุดนะครับ
ใช่
แล้วตัวเลขขนาดนี้เนี่ยพูดแต่สองพรรค
อ๋อ
หนึ่งพรรคกับหนึ่งกลุ่ม
ใช่
ประชาธิปัตย์แน่นอนแล้วยี่สิบเอ็ดคนนะครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มของพลังประชารัฐที่มียี่สิบคน
กลุ่มธรรมนัส
อ่าคุณคุณธรรมนัสนะครับก็มียี่สิบคน
อืมอืม
ก็รวมตรงนี้นะครับก็จะมีประมาณสามร้อยสิบแปด
อืม
แต่ถ้าได้เกิดได้กลุ่มของทาง
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทยอีกหกคนเข้ามานะครับก็จะเป็นสามร้อยยี่สิบสี่แล้วตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้เช่นกันแต่ว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาไม่มีการพูดเรื่องนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
พอน้องพิมพ์มาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยก็ทำให้ผมนึกว่าเออมันก็อาจจะเป็นอีกแต่ว่าสามร้อยสิบแปดมันก็เกินพอแล้วไง
เขาเคยพูด
กึ่งหนึ่งสองร้อยห้าสิบนี่มันโอ้โหนี่มันมากเกินกึ่งหนึ่งไม่จำเป็นต้องเอาไทยสร้างไทยมาก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นเกมที่อาจจะต้องการ ดิสเครดิต
คุณหญิงอยากล้างแค้นคุณหญิงเขา
อ๋อ ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
เขาเคยพูดแบบนี้พี่เป๊ปซี่ว่าบางทีเนี่ยคือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาร่วมรัฐบาลเท่านั้นนะเอาแค่แบบว่าทำภารกิจเผื่อจะมีกฎหมายสำคัญฝากเลี้ยงเอาไว้ก่อน
เป็นไปได้
เออฝากเลี้ยงเอาไว้ก่อน
คือในหกคนเนี่ยสามคนเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วอีกสองคนน่าจะเป็นอุดรใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่อุดรสอง
อ่าเป็นอุดรอุดรสองแล้วก็ยโสธร
เออ ยโสธรหนึ่ง
ที่สามงูเห่าตอนแรกนะครับ
เดี๋ยวนะ
แต่ก็ไม่คิดว่า
อืมอืม
มันจะมีสนับสนุนไปอีกสามคนนะครับ
เจ๋งสุด
ที่ก็มีรวมถึงคุณถากรเข้าไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างประหลาดแต่ว่าอย่างที่น้องพิมพ์บอกเนาะคือในคุณหญิงเองก็ไม่ชี้แจงนะไม่ชัดเจนว่าอีกห้าคนที่เหลือยังไงนะครับ
อืม
พรรคจะมีมติขับหรือไม่ขับแล้วถ้าขับออกหมดเนี่ยโอ้โหมันก็จบข่าวนะ
ค่ะ
เป็นพรรคการเมืองแล้วก็ไม่มีสสในสภาเนี่ยมันก็ทำงานการเมือง มันก็น่าจะไปลำบากนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ใช่ใช
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในส่วนของไทยสร้างไทยเนาะที่มีประเด็นของคุณหญิงเข้ามานะครับ
่ ค่ะคุณหญิงลำบากอ่ะพี่